สวัสดีค่ะทุกคน เจอครู Vanda ตอนนี้ครู Vanda อยู่ที่นิชดาวิลล่า เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มุก <laughs> ครู Vanda อยู่ที่นิชดาคาซ่านะคะ อยู่บ้านหลังนี้นิชดาคาซ่า ใครคุ้นๆคาซ่าหลังนี้บ้างคะ ครูเคยเอาลงเพจไปแล้ว นะ วันนี้มาคาซ่าอีกรอบเพราะว่าครูพาลูกค้ามาดูบ้านนะคะ ก็เลยให้ทุกคนมาดูพร้อมๆกันไปเลย รู้สึกจะมีรถเข้ามาที่บ้าน โอเค ไม่ใช่ โอเค วันนี้เจอกันในหัวข้อ 3 วิธี ซื้อบ้านนิชดาธานีแบบไม่เสียใจทีหลัง ทำยังไงดี ซื้อแล้วไม่เสียใจทีหลัง ทำยังไงดีคะครู มีวิธีมาบอกนะคะ จะต้องมีวิธีดูบ้านยังไง ซื้อไปแล้วไม่เสียใจทีหลัง เพราะเจอหลายคน บางคน บอกมาว่า เฮ้ย ทำไมไม่เห็นบ้านทะเลสาบก่อนหน้านี้ ทำไมไม่เห็นบ้านหลังนี้ก่อนที่จะซื้อ ทำไมไม่รู้ว่ามันมีบ้านแบบนี้อยู่ด้วย เพิ่งซื้อไปเมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะ ซื้อไปตั้ง30กว่าล้านน่ะ พื้นที่นิดเดียวเอง เจอแบบนี้ประจำนะคะ แล้วทำยังไงถึงจะแบบไม่ต้องมาพูดประโยคนี้ ไม่ต้องพูดประโยคนี้ทำยังไงนะคะ อันแรก เราต้องดู ทำเลคืออะไรในนิชดาธานีครูมี นี่เตรียมตัวมานะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เตรียมตัวนะ นี่ตั้งใจมาให้จริงๆ เอาจากประสบการณ์มาให้เลยนะคะ นี่คือแมปของนิชดาธานีนะคะ ทั้งหมดนี่นะ ไม่ใช่แค่ที่ใดที่หนึ่ง ทั้งหมดนี่คือนิชดาธานีทั้งหมดนี้นะคะ ประมาณ1,500 ประมาณ พันไร่อ่ะพันกว่าไร่นะคะ บ้านในนี้ เกือบ 1,600 หลัง ในนี้นะคะ เกือบ 1,600 หลัง และ สีแดงๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู สีแดงๆที่เห็นเนี่ย คือหมู่บ้านหรือ compound ตอนนี้มี 55 compound แต่ในแผนที่เนี่ยมีแค่ 53 นะ เห็นไหม55 compound อ่าฮะ โอ้โห แล้วมันกว้างใหญ่ขนาดเนี้ย มีบ้านกี่หลัง เกือบ 1,600 หลังอะคิดดูแล้วกัน โอ้โห แล้วเราจะไปซื้อหลังไหนอะ เราจะเลือกตรงไหนอะ มันแบ่งได้ไหม มันทำให้มันเข้าใจง่ายๆกว่านี้ได้ไหมครู Vanda ได้ ทำไมจะไม่ได้ นะ เวลาตระกูลดังๆเนี่ยเขามาดูบ้านในนิชดาธานีใช่ไหม ลูกหลานเรียน ISB ใช่ไหมเขาก็จะมาดูบ้านในนิชดาธานีเขาจะมาซื้อเขาจะพาซินแสมาด้วยเขาจะพูดเลยนะตรงนี้ คือหัวมังกร ตรงนี้ คือท้องมังกร ส่วนตรงนี้ คือหางมังกร เข้าใจง่ายปะ อ่ะฮะ แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ คุณอยากอยู่หัวมังกรหรืออยากอยู่หางมังกรคะ หัวมังกรอยู่รอบทะเลสาบ รับลมเย็นๆจากทะเลสาบ ตอนเย็นตอนเช้าใครๆก็มาวิ่งรอบทะเลสาบไม่ว่าบ้านคุณอยู่ตรงนี้คุณก็ต้องมาวิ่งรอบทะเลสาบ รับลมจากทะเลสาบอ่ะฮะโรงเรียนอยู่ตรงนี้ โรงเรียนเนี่ย เรียกว่าปากมังกร ถามว่าลูกคุณต้องมาโรงเรียนทุกวันคุณอยากอยู่หัวมังกร ท้องมังกรหรือหางมังกร ให้เลือกติ๊กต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 อก <laughs> ให้เลือกว่าอยากอยู่ที่ไหนนี่ บรรเลงเพลงให้ด้วยนะติ๊กตอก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  <laughs> โอเค ไปกันต่อเมื่อกี้ข้อหนึ่งครูเวนด้าบอกว่าเป็นทำเลใช่ไหมคะ ทำเล ว่าคุณจะอยู่หัวมังกร ท้องมังกร หรือว่าหางมังกรนี่ลมเย็นมากเลยนะ นี่ครูเวนด้าอยู่หน้าบ้านนะคะสนามหน้าบ้านหลังนี้กว้างมากนะคะในนิชดาคาซ่ามันเป็นหลังมุม นะหลังมุมบ้านเลขที่366 366ตอนนี้แบบ ครูเวนด้าพาลูกค้ามาดูบ้านเช่าไง เขาจะเช่านะคะครูเวนด้าก็เลยไลฟ์ถือโอกาสไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะแล้วก็ เอาเคล็ดลับเจ๋งๆมาฝากด้วยสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหรือหาบ้านอยู่นะ อ่ะไปต่ออันแรกคือทำเลทำไมต้องดูทำเล ทำเลแต่ละทำเลไม่ว่าจะเป็น หัวมังกรท้องมังกรหรือหางมังกร ราคาซื้อขายต่างกันก็ราคาซื้อขายอาจจะต่างกันไม่มากแต่ราคาประเมินที่แบงค์ให้ต่างกันแน่นอน ต่างกันแน่นอนนะคะ และต่างกันขนาดไหนครูแวนด้ามันต่างกันขนาดไหน มันต่างกันเป็นเท่าตัว เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะมันอยู่ในนิชดาเหมือนกันมันจะต่างกันเป็นเท่าตัวได้ยังไง มันเป็นไปแล้วค่ะ <laughs> มันเป็นไปแล้วนะคะแบงค์ให้ราคาประเมินต่างกันเท่าตัว นะคะ ไปต่อ เลือกทำเลนะคะ อันแรกทำไมคุณต้องเลือกทำเล 1. คุณจะกู้ได้มากกว่า ถ้าบ้านที่คุณเลือกอยู่บริเวณหัวมังกร ตรงนี้ มีโอกาสที่จะกู้แบบเงินเกินน่ะ กู้ได้มากกว่าราคาซื้อ บางคนที่เครดิตดีๆคุณแทบแบบ ซื้อบ้านโดยที่ไม่ต้องควักเงินสดน่ะเจ๋งปะ อุ้ยแพง จะบอกดีไหมเนี่ยบอกไปแล้ว <laughs> ที่สำคัญคืออะไร ถ้าคุณเลือกดีๆนะ คุณเอาบ้านเนี่ย ไปให้เช่า อย่างโครงการระวีวันน่ะตอนนี้กำลังเปิดขายอยู่นะคะระวีวัน เช่าหลังหนึ่งประมาณ120,000เอาค่าเช่ามาผ่อนบ้าน โอ้ย สำหรับคนที่ลงทุนนะคุณคิดดูบางคนซื้อ3หลังบางคนซื้อ4หลัง ในนิชดาธานี เป็นไปแล้วนะคะ ใครที่กำลัง คิดจะลงทุนลงทุนอะไรดีนะคะ บางคนก็เอาไปลงเอาไปไว้ที่เงินฝากบางคนไปลงกองทุนรวมนะ ซื้อบ้านให้เช่าในนิชดาธานีครูว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เพราะว่าในนี้มีคนเช่าอยู่แล้ว นะอุ้ยไปไกลลงทะเล <laughs> วันนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องการลงทุนนะคะยังไม่ได้แนะนำเรื่องการลงทุนเอาเรื่องนี้ก่อนทำเลนะ ไว้วันหลังครูมาแนะนำเรื่องการลงทุนใหม่ นะทำเล ถ้าเป็นคุณ เป็นเพื่อนๆจะเลือกไหนหัวมังกร หางมังกร หรือว่า หัวมังกรท้องมังกรหรือหางมังกรดี เลือกอะไร อ่ะ ราคาประเมิน อันที่สอง สาเหตุที่ต้องเลือกความสะดวกสบาย ถ้าคุณอยู่บริเวณนี้ใกล้ๆโรงเรียน ลูกเดินไปโรงเรียน ปั่นจักรยานไปโรงเรียน แต่ถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ย ต้องนั่งรถกอล์ฟนะคะ ปั่นจักรยานก็ไกลนะคะแถมเป็นห่วงลูกอีกต้องนั่งรถกอล์ฟไปส่งที่โรงเรียน เอานะครูเวนด้ามันก็ยังดีกว่าเจอรถติดปะ จริงใช่ครูเห็นด้วย นะคะโอเค อยากอยู่ท้องมังกรหรือหางมังกรได้แนะนำได้ นะคะอ่ะไปต่อข้อ2เลือกได้ทำเลแล้วใช่ไหมคะ ข้อ2อยู่ตัวบ้าน บ้านที่เราจะซื้อนี่แหละมาดูเลยค่ะมันกี่ปี บ้านอย่างเช่นบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการคาซ่า คาซ่าเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนในนิชดาธานีรู้ไหมคะว่าคาซ่าเนี่ย เป็นแบบ luxury เลยนะ ของนิชดาธานีเป็นโครงการที่ เขาเรียกว่าหรูหราในนิชดาธานี เพราะอะไรบ้านแต่ละหลังพื้นที่180ถึง2ถึง180ถึง300ตารางวา2ถึง3งานว่างั้นเถอะ นะฮะแล้วมีสระว่ายน้ำส่วนตัว พื้นที่ก็กว้างบ้านก็หลังใหญ่700ตารางเมตร นะคะอุ้ย master bedroom นี่แบบโอ้โห กว้างมาก บริเวณก็กว้างนะคะมีบริเวณมีสนามหญ้ากว้างๆให้ลูกวิ่งเล่นมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอีก แล้วคาซ่าอยู่ที่ไหน คาซ่าอยู่ตรงนี้26คาซ่าอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เนี่ยคาซ่าอยู่ตรงนี้อ่าฮะ ข้อ2ใช่ไหมครูให้ดูบ้าน ดูบ้าน บ้านสร้างมากี่ปีแล้วสภาพเป็นยังไงอย่างคาซ่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า20ปีนะคะ โอ้โห มีข้อมูลอะไรบอกหมดเลย มีข้อมูลบอกหมดเลยนะคะไม่ต่ำกว่า20ปี สร้างช่วงแรกๆนี่แบบ โอ้โหฮอตมากจองเต็มทุกหลัง บ้านที่มีแบบ รถหรูๆ ก็จะมาอยู่ที่คาซ่า นะคะ แล้วคาซ่าราคาขายเท่าไหร่คะครูแวนด้ามีคนถามมา ราคาขายคาซ่า30ขึ้น30ล้านขึ้นนะคะ โอเค แล้วบ้านหลังนี้ที่ครูแวนด้ายืนอยู่เนี่ย เขาทั้งให้เช่าแล้วก็ขายด้วยนะคะสนใจเช่าก็ได้สนใจขายก็ได้สวัสดีค่ะมีคนดูนะคะ <laughs> สวัสดีสวัสดีทุกคนครูแวนด้าอยู่ที่นิชดาคาซ่านะพาดูคาซ่านะคะเคยดูหรือเปล่าเคยมาที่นิชดาคาซ่าไหมคะ ใครต้องการรู้อะไรในนิชดาธานีให้ถามมาได้เลยนะคะยินดีตอบฟรี ถามมาได้เลยเกี่ยวกับนิชดาธานีนะคะยินดีตอบฟรีโอเคไปกันต่อข้อ2ดูบ้าน ดูบ้านดูพื้นที่พื้นที่กี่ตารางวาเวลาแบงก์ประเมินเขาจะประเมินพื้นที่ว่ากี่ตารางวาเสร็จแล้วค่อยไปดูบ้านว่าบ้านพื้นที่กี่ตารางเมตรนะคะแล้วก็ไปคำนวณมาเป็นราคาประเมินนั่นคือราคาที่คุณจะกู้ได้นะเทียบกับเครดิตของคุณนะเพราะฉะนั้นตัวบ้านตัวพื้นที่ดินเนี่ยสำคัญเวลาคุณซื้อบ้านเนี่ยบางคนชอบบ้านหลังใหญ่ๆแต่บางคนบอกไม่ใหญ่ไม่เป็นไรเอาแค่สี่ห้องนอนก็พอแต่ชอบที่ดินเยอะๆ ถ้าที่ดินเยอะๆจะได้ราคาประเมินสูงกว่าอย่างครูแวนด้ารู้จักเห็นบ้านหลังหนึ่งใน The Regent นะคะ The Legend เนี่ยมีหลังหนึ่ง180 ตารางวา อุ้ย จะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่า Legend มี 180 ตารางวา ท่านทูตอเมริกันเช่าอยู่ ตรงนั้นเนี่ย ถามว่า โอ้ยราคาก็แบบไม่แพงเลยอะถ้าเทียบกับที่อื่นนะ180 ตารางวา ถ้าอยู่ในคาซ่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 33 ล้าน ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านละกัน แต่ถ้าเป็นรีเจนอะ ไม่ถึง 25 ล้าน โอ้โห บอกความลับไปอีก อ่ะ มาติดตามเพจครูแวนด้าจะได้รู้อะไรที่ โห บางคนเขาไม่ได้บอกกันน่ะนะ แต่ครูแวนด้าก็อยากให้รู้ ไหนๆก็มาติดตามเพจครูแวนด้าแล้วไม่ต้องเสียเวลาฟรีนะคะ มาติดตามแล้วต้องรู้อ่ะข้อ 2 นะ ดูบ้านดูตารางวา ตารางเมตร ให้เรียบร้อย บ้านสร้างมากี่ปี อย่างนิชดาคาซ่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ปี นะ 20 ปี ทีนี้ชอบหรือเปล่า ชอบหรือไม่ชอบก็ไปประเมินกันดูเองนะ ไปประเมินกันดูเอง ไปต่อเลยข้อ 3 ใครดูอยู่นะ ถ้าชอบตรงไหนแชร์ตรงนั้น ถ้ากำลังหาบ้านในนิชดาธานีแล้วเพื่อนก็กำลังหาอยู่เหมือนกัน ก็แชร์ไปให้เพื่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังเวลาจะซื้อบ้าน เวลาตัดสินใจซื้อไปแล้วไม่ต้องเสียใจทีหลัง นะ โอเค ไปต่อข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ดู compound นั้น compound คืออะไร นี่ครูแวนด้าให้ดู สีแดงๆทั้งหมดเนี่ยคือ compound สีแดงๆทั้งหมดเนี่ยคือหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านในนิชดาธานีเห็นไหมคะ เยอะไหมเฮ้ยครูแวนด้ามันยังกระดอกเห็ดน่ะใช่ เกือบ60 compound อ่ะ ไม่เยอะจะ มันจะขนาดไหนอ่ะ ดูสิคะ ใน map นี้53 compound นะคะ แต่ตอนนี้ประมาณ 55ครูแวนด้าว่านะคะ มี compound ใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างเช่น Jasper Cesis Palm Place 2 Palm Place 3 อะไรพวกนั้นนะคะ มีแบบโอ้เกือบ 60 นะคะ แล้วแต่ละ compound มันมีบ้านเหมือนกันไหมครูแวนด้า ไม่เหมือนนะคะ บ้านแต่ละ compound ไม่เหมือนกัน แล้ว บ้านแต่ละ compound อ่ะมีจำนวนหลังเท่ากันไหม ไม่เท่านะคะ บาง compound มีแค่ 5 หลัง บาง compound มี 20 หลัง บาง compound มีถึง 70 หลัง นะคะ มีถึง 70 หลัง โอ้โห มันต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ มันต่างกันขนาดนั้นนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมครูแวนด้าถึงมาพูด มาเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณต้องเลือกและมันเลือกยังไง เพราะว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันเยอะมากแต่ละ compound เราจะเลือกทำเลยังไง เราจะเลือกบ้านยังไง แล้วเราจะเลือก compound ไหนนะคะอ่ะมาดูครูยกตัวอย่างคาซ่าที่ครูกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คาซ่าเนี่ย เวลาคุณดู compound ใช่ไหมอันดับแรก ถนน ง่ายไหม ดูถนนถนนกว้างหรือเปล่า บาง compound ถนนแคบนะคะรถสวนกันเนี่ยลำบาก บาง compound ต้องถอยเข้าถอยออกเพราะว่ามันกลับรถไม่ได้ไง มันกลับรถไม่ได้มันถอยเข้าถอยออกโอ้โหลำบากเวลาเราอยู่เราก็แบบเฮ้ยมันไม่สะดวกอะ่ะ แต่บาง compound นะคะ บาง compound เนี่ยขับรถพูดวนออกเลยสะดวกไหมคะ สะดวกมาก ครูแนะนำนะถ้า compound ที่แบบสะดวกนะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงงบไม่เกิน20ล้านครูแนะนำนิชดาวิลล่านะคะตอนนี้มีอยู่10หลังนะคะแต่ว่าน่าจะขายได้อยู่ประมาณ2หลังนะคะเพราะว่าเขากำลังแบบ กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนดำเนินการถ้าบ้านราคาไม่เกิน20ล้าน ทำเลดี ถามว่าทำเลดีไหมมันอยู่ท้องมังกร นะอันนี้บอกตามตรงนะอยู่บริเวณท้องมังกรวิลล่าก็อยู่แถวแถวเนี้ยอยู่ติดติดคาซ่าเนี่ยติดติดที่ครูยืนอยู่เนี่ย แต่ว่าถนนกว้างแล้วดูแบบ friendly อ่ะเวลาไปดูนะ ต้องไปยืนดูอยู่สักพักหนึ่งอ่ะเห็นเด็ก วิ่งเล่นเห็นผู้ปกครองจูงเด็ก มาวิ่งเล่นหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ ดูน่าอยู่อ่ะดูมีชีวิตชีวาใช่ไหมดูมีเพื่อนบ้านที่น่ารักใช่ไหมแล้วถนนกว้างถนนกว้างมันดียังไงอ่ะโอ้โหจอดรถสองข้างทางรถยังวิ่งได้อ่ะ คุณอยากได้แบบนั้นไหมล่ะ คุณอยากได้แบบถนนกว้างๆอ่ะฮะแล้วพอขับรถเข้าไปก็วนออกเลยอ่ะไม่ต้องถอยเข้าถอยออกอ่ะมันเซ็งอ่ะ ถอยเข้าถอยออก มันเซ็งนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเลือกว่า compound ไหนนะคะเลือกว่าถนนกว้างไหม นะต้องถอยเข้าถอยออกหรือเปล่าต้องวนเข้าวนออกหรือเปล่านะมี share pool หรือเปล่าบาง compound นะคะบาง compound ไม่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวก็ต้องมี share pool ใช่ไหมคะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางก็ต้องไปดูส่วนกลางส่วนกลางมันดีหรือเปล่าไม่ใช่แบบโอ้โหไม่มีคนดูแล คุณมาอยู่บางทีลูกคุณก็อยากจะว่ายน้ำใช่ไหมล่ะไม่มีคนดูแลก็เซ็งอ่ะฮะต้องดูนะคะต้องดู compound นั้นดูถนนครูให้ดูอะไรบ้าง1ดู compound นั้นนะคะดูถนน นะดูส่วนกลาง ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เจอมากับลูกค้าของตัวเองนะคะเจอมากับลูกค้าของตัวเอง เพื่อนบ้านหรือบ้านหลังที่ใกล้เคียงอ่ะบ้านที่อยู่ใน compound เดียวกับเราอ่ะ มี compound หนึ่งนะคะ มีบ้านแบบเขาไปซื้อบ้านประมาณ1งานน่ะก็คือ100ตารางวาใช่ไหม แล้วก็ไปทุบบ้าน แล้วก็สร้างหลังใหม่แบบโอ้โหหรูหรามากอลังการมาก นะคะ คุณคิดดูว่า บ้านในโครงการนั้นน่ะด้วยความที่พื้นที่มันแคบมันก็ประมาณหลังหนึ่ง100ตารางวา90ตารางวาหรือ120ไม่เกินนี้นะคะถามว่าเวลาขายมันก็จะขายได้ประมาณ20ล้าน ใช่ไหมคะ แต่คุณน่ะถ้าเกิดคุณแบบไปทุบแล้วสร้างแบบอลังการงานสร้างแบบโอ้โห คฤหาสน์ของฉัน โอ้มันเย็นสบายดีจังเลยอะ โหแบบคฤหาสน์ของฉันแบบ ถามว่าคุณจะขายได้เท่าไหร่ วันหนึ่งถ้าคุณอยากขายอะคุณจะขายบ้านหลังนั้นได้เท่าไหร่ ในเมื่อเพื่อนบ้านของคุณอยู่ที่20ล้านน่ะเพื่อนบ้านของคุณอยู่ที่15ล้านน่ะ คุณจะขายบ้านของคุณซึ่งในมุมมองของคุณคุณมองว่ามันเป็นคฤหาสน์น่ะคุณจะขายบ้านหลังนั้นได้เท่าไหร่ ให้ทาย นะคะนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราต้องดูเพื่อนบ้านด้วยเราต้องดูบ้านหลังข้างๆด้วยเราต้องดูว่าในแต่ละ compound อ่ะในแต่ละหลังอ่ะ compound นั้นแต่ละหลังพื้นที่มันกี่ตารางวา ต้องดูด้วยนะคะเพราะว่ามันมีผล ต่อราคาขาย ในอนาคตวันหนึ่งคนที่มาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ลูกเรียน ISB วันหนึ่งที่ลูกคุณเรียนจบคุณก็จะขายบ้านหรือให้เช่าบ้าน บางคนคนที่เช่านะคะ คนที่เช่าดูละเอียดมาก ดูขนาดที่ว่ารอบๆบ้านน่ะ มัน luxury เหมือนบ้านของฉันหรือเปล่า คนที่มาเช่าข้างๆฉันน่ะ ประมาณพอๆกับฉันหรือเปล่า นะคะ ดูขนาดนั้น เพราะเขาเช่าหลังนึงอ่ะบางหลังอ่ะแสนกว่าบาท เขาดูขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อบ้านหลังนึงแล้วในอนาคตน่ะเฮ้ยลิ้นมันพันกันน่ะ <laughs> แล้วในอนาคตน่ะคุณต้องการคุณจะขายหรือถ้าคุณไม่ขายลูกคุณเรียนจบย้ายไปอยู่บ้านหลัก แล้วคุณก็จะให้เช่าบ้านหลังนี้ ก็ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยคิดถึงตรงนี้ด้วยคิดถึงข้อนี้ด้วยโอ้ยแพงจังเลยวันนี้ให้ไป3ข้อแพงๆทั้งนั้น อ่ะ สรุปให้ก่อน นี่แบบ หิวน้ำไหมเนี่ย เอ้ย เริ่มเหนื่อยอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่อยากให้ทุกคนไหนๆครู Vanda มาอยู่ที่คาซ่าอยากให้ทุกคนได้ดูคาซ่า ใครยังไม่เคยมาที่คาซ่าเดี๋ยวครู Vanda พาดูแต่วันนี้ครู Vanda ขอไม่ดูข้างในนะไม่เหนื่อยอ่ะไม่ไหวครู Vanda มีรูปของบ้านหลังนี้อยู่ในเพจแล้วนะคะ ไปติดตามที่เพจได้บางคนบอกไม่ชอบดูวิดีโอเพราะว่าแบบ มันปวดเวียนหัวปวดหัวชอบดูภาพครู Vanda ก็เลยใส่ภาพเข้าไปให้นะวิดีโอก็ดูไลฟ์ของครู Vanda แถมได้ความรู้ด้วยนะแต่จะให้ดูภาพนิดนึงบ้านหลังนี้เป็น มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวโอเคเดี๋ยวครูให้ดูนิดนึงนะคะ เห็นไหม นี่คือสระว่ายน้ำเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่คือบ้านนะบ้านเป็นบ้าน2ชั้นนะ4ห้องนอน5ห้องน้ำ พี่หน่อยสวัสดีค่ะ Vanda กำลังไลฟ์อยู่ พอดีพาลูกค้ามาดูบ้านแล้วลูกค้ากลับไปแล้ว Vanda ก็เลยไลฟ์ มาทำความสะอาดเหรอคะ
เปล่าครับมาเก็บสายยาง
โอเค ค่ะตามสบายเลยนะคะ โอเคเราดูกันต่อนะคะ บ้านหลังนี้4ห้องนอน5ห้องน้ำนะคะข้างล่างไม่มีห้องนอนนะมี living มี living room นะคะแล้วก็มีห้องครัวที่ใหญ่มากนะโอเคสำหรับเหมาะสำหรับคนชอบทำกับข้าวนะคะ เราก็จะดูบ้านนะ ดูบ้านบริเวณบ้าน โอ้ยเดี๋ยวนะ มันก็จะไม่ค่อยถนัด อ่ะ โอเค ให้ดู อ่ะคุณ Vanda ให้ดูบ้าน แล้วก็ เดี๋ยว ถือเลยแล้วกันคุณ Vanda ถือเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะคะ กลับกล้องโอเคอย่างนี้จะถนัดกว่า นี่คือหน้าบ้านนะคะบริเวณหน้าบ้านจอดรถได้กี่คัน โอ้โหเยอะ1 2 3 4ประมาณ6คันได้ เนี่ย6คันได้ สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่ครูแวนด้ายืนอยู่นี่เป็นสนามกว้างๆเลย กว้างมาก นะ เตะบอลได้อะ ถ้ามีลูก2 คน 3 คนก็เตะบอลได้เลยนะคะ โอเค ชอบไหมนิชดาคาซ่า คาซ่าอยู่ตรงกลางนะ ถ้าดูในแมปของที่ครูให้ดูก็คืออยู่ตรงท้องมังกร ไม่ได้อยู่ใกล้โรงเรียนนะ ถ้าลูกจะไปโรงเรียนต้องนั่งรถกอล์ฟไปส่ง หรืองั้นก็ให้เขาปั่นจักรยานไปได้ แต่เดินไปเหนื่อย นะคะ แต่ใกล้ ก็จะใกล้ทางด่วน ใกล้วิลล่ามาร์เก็ต นะ แต่ว่าครูว่าก็ต้องนั่งรถกอล์ฟไปอยู่ดีนะ เดินไปไม่ได้นะ มันเหนื่อย นะคะ โอเค ที่นี่ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่มันค่อนข้างหรูหรานิดนึงนะคะ พื้นที่กว้าง มีสนามหญ้า มีสระว่ายน้ำ ใครชอบแบบนี้ทักมานะ วันนี้ครูแวนด้าขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคน ไว้มีความรู้เจ๋งๆ มีความรู้ดีๆ ครูแวนด้าเอามาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ